บางกอกก็สิบกระซิบ
3 2 1 action น้องเด็กหมาจ๊ะความหล่อของพี่เนี่ยพอจะเป็นที่พระเอกของเราได้ไหมจ๊ะ
ดีเหรอ
ได้ใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับบอสและรายการบางกอกกระซิบ Gossip กระซิบนะครับอยู่ในบรรยากาศวันปิดกล้องเรื่อง Be My Super Star พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองนั่นเองนะครับแหมปิดกล้องแล้วเหล่าดารานักแสดงนะครับผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดเนี่ยเขาจะลุ้นกับผลงานซีรีส์เรื่องนี้ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยครับผม
ครับปิดกล้องครับ
ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ซีรีส์ Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองอาจจะสนุกสนานประทับใจเบอร์ไหนแล้วก็ต้องไปเมาส์กับพี่ไก่วรายุฑก่อนเลย
เริ่มเลย
สวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาถึงวันปิดกล้องของซีรีส์เรื่องนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่ไก่เนี่ยมีซีนที่แบบเฝ้ารอคอยอยากจะดูไหมฮะ
พี่ดูหมดทุกซีนแล้วค่ะไม่ต้องเฝ้าพี่ดูหมดทุกซีนแล้วค่ะไม่ต้องเฝ้า
ได้ข่าวว่าแต่งตัวให้แสดงด้วยเหรอครับพี่ไก่
ทุกเรื่องพี่แต่งตัวนักแสดงทุกเรื่องอยู่แล้วบอสเรื่องปกติค่ะ
ก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นักแสดงที่ญี่ปุ่นด้วยเลย
แน่นอนคุณเขาหนาวขนาดนั้นถ้าเราไม่ถอดหรือเราไม่ใส่เขาจะได้เหรอซีรีส์วายเรื่องแรกของประเทศไทยที่ไปทำเมืองนอกหิมะสวยมากเอาไว้ดูเองดีกว่าเขาบอกว่าสวยสวยและสวยค่ะ
สวัสดีครับคุณจาคุณเฟิร์สครับผมสวัสดีครับปิดกล้องแล้วแน่เราเนี่ยรอลุ้นผลงานที่จะออกผ่านหน้าจอเนี่ยขนาดไหน
สวัสดีครับ รอลุ้นมากๆครับเป็น character ที่เราอาจจะไม่เคยผ่านมาก่อนก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอดูครับ
แล้วมีซีนไหนที่ตั้งตารอจะดูเลยไหม
ผมรู้สึกมันมีหลายซีนมากๆ ไหนจะเป็นต่างประเทศ วิวสวยๆ มีออนเซ็นไปนู่นก็ต้องออนเซ็นดิพี่
ใช่เห็นอะไรปะล่ะ ไม่เห็นนะ
<laughs> เฮ้ย
ไม่เห็นอ๋อแล้วมีความประทับใจอะไรตลอดการถ่ายทำ
เหมือนผมได้เรียนรู้และการแสดงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง step แล้วเราได้ทำงานกับหลายๆคนที่เป็นมืออาชีพ ผมชอบกองถ่ายแบบนี้มากๆ
ทุกคนอยู่กันเป็นครอบครัวเราสามารถพูดกันได้ทุกเรื่องมีความสุขที่ได้ทำงานกับกองนี้ครับ
ไม่ได้มากองนี้แล้วเนี่ยอยากรู้ว่ามีแบบสิ่งหนึ่งไหมที่เราแบบคิดถึงแน่ๆ
ครับ ผมคงคิดถึงเสียงพี่เดวิดครับ เสียงเขามันจะแบบลอยมาทุกครั้งที่เราแบบขาดสติ เขาชอบพูดว่าใจเย็นๆนะเฟิร์ส
กระบอกน้ำแล้วกันผมทำกระบอกน้ำให้ทุกคนเป็นวันปิดกองได้เห็นทุกคนใช้
คุณเฟิร์สแล้วครับคิดถึงไหมครับ
คิดถึงอะไรนะครับ
คิดถึงคุณจาไหมฮะ
เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว
เจอกันบ่อยๆตามออนเซ็น
เฮ้ย
ไม่ใช่
ตามอีเวนต์
พักสักครู่และช่วงหน้าจะมาเก็บความประทับใจกับเราบรรดานักแสดงและก็ผู้กำกับกันต่อจ้า
บางกอกก็สิบกระซิบ บางกอกก็สิบกระซิบ
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับคู่ที่บอกได้เลยว่าร้อนแรงแซ่บที่สุดนั่นก็คือคุณโจคุณบอสตันสวัสดีครั
สวัสดีครับ
แซ่บซาบซ่าที่สุดในกองจริงไหม
ก็จริงนะ ผมว่า NC เยอะสุดในทุกคู่ละ
ถึงขั้นนัวเลยไหม
โหนัวนี่แค่จิบๆเนาะต้องเก็บไว้ดู
ปิดกองแล้วเราลุ้นกับผลงานที่ตามมายังไงบ้าง
คาดหวังกับแฟนๆทุกคนนะครับ เพราะว่าพวกเรานักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ต้องบอกว่าวิวเนี่ยสวยสุดๆ love scene เลยเนี่ยดูดดื่มเผ็ดมันแน่นอนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ
ทุกคนตั้งใจกันมากๆด้วย ละเอียดทุกอย่างรับรองภาพสวยทุกอย่างดี
ถามพี่เดวิดวันนี้ปิดกล้องแล้ว อยากรู้ว่าเรารอลุ้นผลงานที่จะออกมาเนี่ยขนาดไหนครับ
จริง ๆ ก็ลุ้นเยอะเหมือนกันครับ ได้แอบมีเข้าห้องตัดบ้างแล้ว ดูเองก็เขินเอง
ฉากไหนเขินที่สุด
อุ้ยมันมีหลายฉากบอกไม่ได้เลยว่าเป็นฉากไหน
อยากไปเล่นเองอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากโอ้ยไม่ขนาดนั้นครับ เดี๋ยวน้องกลัวเดี๋ยวน้องกลัว ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองด้วยนะครับ หรือ Be My Superstar นะครับ เราเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ จากซีรีส์เรื่องนี้
กรกฎาคมนี้เจอกันนะ Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง
บางกอกก็สิบกระซิบ